สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาทุกคนฮะไปรู้จักอีกหนึ่งหุ้นยักษ์ใหญ่นะครับด้านการเกษตร หุ้นรถ Tractor อันดับหนึ่งของโลกในเวลานี้นะครับ นั่นก็คือหุ้นของ John Deere นั่นเองนะครับ แบรนด์ดังด้านการเกษตรนะครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกันครับว่า John Deere คืออะไรนะครับ และเขาเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ ย้อนไปเมื่อ สองร้อย ปีก่อนครับ ช่างตีเหล็กที่มีชื่อว่า John Deere นะครับ ได้คิดค้นคันไถเหล็กขึ้นมาครับ เพื่อแก้ไขปัญหานะครับ คันไถเดิมนะครับที่ใช้งานได้ไม่ดีนักนะครับ ในสภาพดินเหนียวนะครับ เพื่อทำการเกษตรครับ เมื่อคิดค้นได้แล้วเนี่ยใช้งานได้ดีเลยนะครับ เขาจึงทำออกมาวางขายนะครับ แล้วก็สำเร็จนะครับในปี หนึ่งแปดสามเจ็ด นะครับ และจัดตั้งเป็นบริษัทที่เรียกว่า John Deere ขึ้นมานะครับ เพื่อขยายกำลังการผลิตนะครับ ต่อมาเนี่ยเขาได้เปลี่ยนชื่อบริษัทนะครับเป็น Deere and Company นะครับในปี หนึ่งแปดหกแปด ครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเดียวกันกับที่สหรัฐเนี่ยเข้าสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเลยนะครับ เครื่องจักรและก็เครื่องยนต์เนี่ยเริ่มมีบทบาทนะครับในอุตสาหกรรมต่างๆ รวมถึงอุตสาหกรรมการเกษตรด้วยนั่นเองนะครับ ช่วงนั้นเองนะครับ รถ Tractor คันแรกของโลกเนี่ยได้ถูกคิดค้นนะครับโดยนักประดิษฐ์ชาวอเมริกันนะครับที่ชื่อว่าจอห์นนะครับฟอริชนะครับ หลังจากนั้นไม่นานนะครับ Deere and Company นะครับก็ได้ทำการเข้าซื้อบริษัทนะครับ Waterloo Gasoline Engine Company ของนักประดิษฐ์คนนี้นะครับ จุดนี้เองนะครับเป็นจุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจรถ Tractor ของ Deere and Company นั่นเองนะครับ ผมขอเรียกสั้นๆแทนหุ้น Deere and Company ว่า Deere ละกันนะครับ ซึ่ง Deere เนี่ยมีประวัติมาอย่างยาวนานครับ ถ้าทุกคนดูจากรูปภาพทางประวัติศาสตร์ที่ขึ้นอยู่ในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็นำมาจากคลิปของช่องของ Deere เองเลยนะครับ ก็เห็นได้ว่า Deere เนี่ยอยู่คู่กับเกษตรกรเนี่ยมาตั้งแต่ในอดีตนะครับ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำนะครับของตลาดได้นะครับเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยมีนวัตกรรมนะครับ เรียกได้ว่าเป็นผู้นำทางด้านนี้เลยจริงๆ ขอตัดภาพมาในยุคปัจจุบันนะครับ ก็คือ Deere เนี่ยได้พัฒนาโมเดลรถของเขาเนี่ยออกมาอย่างมากมายนะครับ แล้วก็รถแต่ละรุ่นของ Deere เนี่ยมีนวัตกรรมที่แบบล้ำมากเลยนะครับทุกคน หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับว่า Deere เนี่ยกำลังพัฒนารถเนี่ยที่เป็นโมเดลไร้คนขับอยู่นะครับ ซึ่งคิดว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นไปได้แน่นอนครับ โดยผลิตภัณฑ์แล้วก็เครื่องจักรอุปกรณ์ของ Deere เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพูดให้ฟังคร่าวๆนะครับ ก็จะมีรถ Tractor นะครับ เป็นซีรีส์ของเขานะครับ โมเดล สาม อี ห้า ดี ห้า อี หก หก บี นะครับ ก็อันนี้เป็นซีรีส์ทางการตลาดของเขานะครับ แล้วก็รถตัดอ้อยนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ ผานบุกเบิกนะครับ จอบหมุนพรวนดินนะครับ เครื่องปลูกอ้อย ใบมีดตัดดินนะครับ พานพรวนนั่นเองครับ สำหรับงานก่อสร้างนะครับ ก็มีหลายอย่างนะครับ รถตักหน้าขุดหลังนะครับ รถดันดินนะครับ รถเกลี่ยดินนะครับ รถบรรทุกขุดเจาะนะครับ สำหรับทำสนามกอล์ฟแล้วก็กีฬาก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือ รถตัดกรีนแบบนั่งขับนะครับ รถแฟร์เวย์นะครับ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนของเครื่องยนต์นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ชิ้นส่วนนะครับ ก็มีเช่นเดียวกัน รู้จัก background คร่าวๆแล้วนะครับ เรามาดูหลังบ้านของ Deere กันบ้างครับ Deere มูลค่าหลักทรัพย์ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนล้าน billion ดอลลาร์สหรัฐนะครับ แล้วก็หุ้นนี้นะครับ จ่ายปันผลอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ตอนนี้นะครับ ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ อยู่ที่ สิบจุดเก้าสอง ครับ ถ้าทุกคนดูรายได้นะครับ ที่กราฟสีน้ำเงินด้านซ้ายมือนะครับ จะเห็นได้ว่าเติบโตขึ้นเป็นแบบขั้นบันไดเลยนะครับ และถ้ามาดูทางด้านขวามือนะครับ ก็คือรายได้ของ Deere นะครับ จากนะครับ ห้าหมื่นสองพัน ล้านนะครับ หลังจากหักต้นทุนนะครับ หักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วนะครับ รายได้รวมเข้าบริษัทเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน ล้านนะครับ ต่อปีนะครับ ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับ ใครจะคิดว่าหุ้นรถ Tractor แบบนี้นะครับ จะสามารถทำกำไรได้ดีมากขนาดนี้นะครับ ก็รายได้ส่วนใหญ่ของเขานะครับ ก็จะมาจากการขายอุปกรณ์นะครับ เครื่องจักรนะครับ เครื่องยนต์นะครับ รวมถึงพวกรถ Tractor รถโมเดลต่างๆนะครับ ที่ Deere ได้คิดค้นแล้วก็ผลิตออกมานะครับ รายได้หลักๆของเขาเนี่ยก็จะมาจากอเมริกาเป็นหลักนะครับ แล้วก็แถบละตินนะครับ แถบยุโรปนะครับ พวกเอเชียก็มีนะครับ บ้านเราอาจจะไม่คุ้นหูคุ้นตานะครับ แต่ว่าในยุโรปในอีกฟากโลกหนึ่งเนี่ย Deere เนี่ยเขาเป็นผู้นำแล้วก็ดังมากๆเลยนะครับ ก็ตีคู่มากับอีกแบรนด์หนึ่งที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับ ก็คือแบรนด์ Caterpillar นั่นเองนะครับ ก็หุ้นนี้นะครับเรียกได้ว่ามีการจ่ายปันผลที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ค่อนข้าง safe ด้วยนะครับ ถึงแม้จะจ่ายไม่เยอะนะครับ แต่ว่าอัตราการขึ้นเงินปันผลต่อปีเนี่ยก็ถือว่าดีเดียวทีเดียวนะครับ หุ้นนี้มีข้อสังเกตหนึ่งข้อนะครับ ก็เนื่องจากว่าเป็นหุ้นที่ อ่อนไหวนะครับต่อภาวะดอกเบี้ยมากๆเลยนะครับ การขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยส่งผลต่อหุ้น Deere มากๆเลยนะครับ เนื่องจากเป็นหุ้นที่จะต้องมีการลงทุนสูงนะครับ แล้วก็ลูกค้าของเขาเนี่ยจะต้องมีเงินมีการกู้ซื้อนะครับ เพื่อที่จะได้รถ Tractor ไปใช้เนี่ย การซื้อสินค้าของ Deere เนี่ยก่อนที่จะซื้อเนี่ยก็เรียกได้ว่า ต้องคิดมาอย่างถี่ถ้วนแล้วนั่นเองนะครับ หุ้น Deere นะครับ ตัวย่อก็คือ ดี อี นะครับ Deere and Company นะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ สามหกหนึ่งจุดหนึ่งห้า เหรียญนะครับ หุ้นนี้ เรียกได้ว่าเติบโตขึ้น แบบมีนัยสำคัญนะครับ ถ้าเราถือนานพอเนี่ย หุ้นนี้เนี่ยก็สามารถสร้างผลกำไรให้เราพร้อมปันผลได้นั่นเองนะครับ Forward พี อี ตอนนี้ก็อยู่ที่ สิบจุดหกเจ็ด นั่นเองนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูประวัติด้านการจ่ายปันผลบ้างนะครับ Payout Ratio เนี่ยถือว่า safe มากเลยนะครับ แค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองนะครับ Five Year Growth Rate อยู่ที่ สิบสี่จุดสามแปด นะครับ ก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับ จ่ายปันผลเป็นรายไตรมาสนะครับ และถ้ามาดูประวัติการจ่ายปันผลย้อนหลังนะครับ เรียกได้ว่าเติบโตขึ้นทุกๆปีนะครับ ใครที่ ชอบหุ้นปันผลเนี่ยหุ้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหุ้นครับที่น่าสนใจนะครับ ทีนี้เรามาดูคู่แข่งของ Deere กันบ้างนะครับ อย่างที่คุ้นหูคุ้นตาดีนะครับคูโบต้าที่ top hit ในบ้านเรานั่นเองนะครับ แต่ถ้าทุกคนดู Market Cap เทียบกับ Deere นะครับ จะเห็นว่ายังห่างชั้นกับ Deere เนี่ยไกลมากๆเลยนะครับ แต่สำหรับเจ้าอื่นๆเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตากันดีเนาะ ก็เอาเป็นว่าดูเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาหุ้นรถ Tractor หุ้นการเกษตรนะครับ ก็หุ้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหุ้นที่น่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับ ทุกคน มาดูผลการดำเนินงานย้อนหลังกันบ้างนะครับ ก็เราจะดูที่ราคาบวกปันผลนะครับ จะเห็นว่าราคา หนึ่ง ปีเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ ทั้ง sector ของเขาเลยนะครับ แต่เมื่อ สาม ปีเนี่ยก็นำมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับหุ้นของ Deere นะครับ ห้า ปีนะครับ ลองดู ก็เรียกได้ว่ายังเป็นผู้นำอยู่ใน sector ของเขานะครับ แล้วก็วิ่งได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับหุ้นของ Deere นะครับ ก็ในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ หุ้นของ Deere อาจจะวิ่งไม่ดีมากนักนะครับ เพราะว่า อัตราดอกเบี้ย อัตราเงินเฟ้อที่ค่อนข้างสูงครับทำให้กำลังซื้อเนี่ยลดลงนะครับ แต่ถ้าเหตุการณ์กลับมาเป็นปกติเนี่ยเรียกได้ว่าหุ้น Deere ก็เป็นอีกหนึ่งหุ้นที่จะวิ่งได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ ทุกคนน่าจะรู้จักหุ้นของ Deere กันมากขึ้นแล้วนะครับสำหรับใครที่คิดว่าหุ้นนี้เนี่ยคืออนาคตนะครับ คิดว่าการเกษตรเนี่ยยังอยู่กับเราไปอีกนานแสนนานเนี่ยหุ้นนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งหุ้นนะครับที่เพื่อนๆพิจารณานะครับ จะมีติดพอร์ตไว้หรือไม่นะครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้า ขอให้ทุกคนสนุกและมีความสุขไปกับโลกของการลงทุนนะครับ สวัสดีครับ